ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็จัดแนวทางการเล่นทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราจัดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับผมก็เป็นคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดมาต้อนรับการไปเยือนของทางคาร์ดิฟครับคู่นี้ครับถึงในเรื่องของ Head to Head ที่เคยเจอกันมาครับเป็นทางเชฟฟิลด์ที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับในการแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดทุกรายการที่เจอกันมานะครับผมเป็นทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะได้ทุกนัดเลยนะครับแล้วก็มองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางเชฟฟิลด์เองก็ดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าครับการแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองก็จริงแต่ถ้ามองกับเกมในบ้านแล้วเนี่ยเขาเพิ่งมาสะดุดแพ้กับเสมอในสองนัดหลังสุดนั่นเองเกมก่อนนั้นก็ชนะมาใช้คำบอกว่าสิบนัดติดเลยดีกว่านะครับผมโดยรวมมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการทางคาร์ดิฟครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มนี้ย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมสามเกมหลังสุดมาเนี่ยชนะได้หนึ่งเกมครับเสมอไปสองเสมอไปสองเกมหลังสุดก็จริงครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาโอ้โหต้องบอกว่าเอะใจอย่างมากครับทั้งที่ว่าในเรื่องของ head to head ที่ดีกว่าฟอร์มที่ดีกว่าลำดับที่ดีกว่าได้ได้ความเป็นเจ้าบ้านแต่เชฟฟิลด์วันนี้ขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับวันนี้ผมมองว่ากระแสมันเปิดมาแปลกมากเกินไปครับวันนี้ผมมั่นใจว่าคาร์ดิฟจะบุกไปไม่แพ้เชฟฟิลด์ในเวลาแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางคาร์ดิฟได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางวัตฟอร์ดครับแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานณปัจจุบันนี้นะครับผมหรือจะเป็นชื่อชั้นทีมเนี่ยฟูแล่มดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับและฟอร์มของทางฟูแล่มเองนะผมในการแข่งขันมาทั้งหมด แปด เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับแต่ชนะได้เพียงแค่สองเกมครับเสมอไปถึงหกเกมครับก็ในทางที่เสมอส่วนใหญ่เนาะแต่มันเจอทีมในพรีเมียร์ลีกไงกับการกับการที่ต้องมาเจอวัตฟอร์ดครับที่ตกชั้นไปแล้วนะผมแต่ก็ต้องบอกว่ามาตรฐานวัตฟอร์ดช่วงนี้เองก็ดูย่ำแย่ครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดชนะได้หนึ่งครับแพ้ไปถึงสี่ครับแต่การที่เขาแพ้หรือทุกนัดที่เขาแข่งขันมาเนี่ยส่วนมากครับเขามักจะทำประตูได้ครับและในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับทางฟูแล่มบังคับชนะสองประตูเลยถามว่าแรงไหมแรงมากครับกระแสแอบเปิดมาดุมากๆเลยแต่ผมมองว่าคู่นี้น่าจะเป็น feel ประมาณสร้างสรรค์สกอร์แข่งกันนั่นแหละนะผมฟูแล่มเองก็มีเรื่องแดนกลางที่ดีครับแต่เมื่อไหร่โดนทะลุได้นะครับผมก็มีโอกาสเสียประตูสูงครับก็เลยมองว่าคู่นี้ให้เราลุ้นสูงยังไงก็ไม่ผิดหวังครับให้จี้ไปทางสูงคู่ฟูแล่มได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเอเวอร์ตันครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางปีเตอร์โบโลครับคู่นี้ครับชัดเจนว่าเอเวอร์ตันดูมีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมทั้งในชื่อชั้นทีมทั้งชื่อชั้นลีกครับหรือจะเป็นในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางเอเวอร์ตันเองก็อาจจะมีเรื่องของผลเสมอส่วนใหญ่ครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังเสมอไปสามครับแพ้ไปสองก็จริงครับแต่เขาแพ้ทีมอย่างนอตติงแฮมกับบอร์นมัธอย่างเงี้ยนะครับผมแต่เสมอซิตี้ได้ครับเสมอเชลซีอย่างเงี้ยนะผมแล้วก็เสมออาร์เซนอลนะครับผมโดยรวมก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่แต่กับการกับทีมเยือนแล้วนะผมก็ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับปีเตอร์เบโลเนี่ยแพ้ไปถึงสี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมครับโดยรวมย่ำแย่มากครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอทางเอเวอร์ตันที่กระแสก็แอบเปิดมาแรงซะเหลือเกินครับบังคับชนะสองประตูครับผมมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเขาสามารถมาเรียกความมั่นใจนั้นนี้ได้นะผมต้องใส่ตัวนักเตะแบบจัดหนักจัดเต็มเลยแต่ผมมองว่าจากเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับทางเอเวอร์ตันเขาน่าจะไปโฟกัสในลีกมากกว่าครับไม่น่าจะมาลงสุดกับในถ้วยนี้สักเท่าไหร่ครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมามันเปิดมาดูเวอร์มากเกินไปครับผมมั่นใจว่าทีมอย่างปีเตอร์โบโล จะบุกไปแพ้เต็มที่แค่ประตูเดียวครับอันนี้ให้มองไปทางปีเตอร์โบโลอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับเป็นทั้งหมดสามคู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ที่ทางคาร์ดิฟครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปทางส่งฟูแล่มครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ไปที่ทางปีเตอร์โบโลเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ